พิธีบ้านเฮาสามโมงคนได้แห่เลย
มางานบวชพี่น้องตำบลด่านเกวียนครับกระยันกระยันนี่กำลังแห่นาคเขาไปบวชที่วัดด่านเกวียนครับ ปูนขบวนนำหนาไปแล้วครับ สี่แยกไฟแดงหมู่บ้านด่านเกวียนนี่นะครับ ถ่ายไปให้เบิ่งครับ ว่าตำบลด่านเกวียนเคยโด่งดังมาก่อน แรงปั้นดินเผา ด่านเกวียน
นี่เด็
แต่สามสิบปีก่อนโด่งดังได้ครับ
นี่เด็
เดี๋ยวนี้คือขาดหายไป
ชุมชนเครื่องปั้นดินเผา ด่านเกวียนสิบห้า
นี่ละหมู่บ้านด่านเกวียนครับ อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมากำลังแห่นาคไปบวชครับ ไปบวชที่วัดด่านเกวียน ถ่ายเลาะเลาะเลาะให้เบิ่งในหมู่บ้านด่านเกวียน อยู่ตรงถนนหมายเลขสองสองสี่ครับโชคชัยเดชอุดมครับ กำลังเคลื่อนออกนี่ครับถนนสายสองสองสี่ครับ ขบวนจากสานี้ยักน้อยครับ เริ่มไวขึ้นแล้วครับบัดนี้ ขบวนแห่อยู่ทางหน้าครับ รถหลายคันหลาย มันเลยแนมบ่เห็นข้างหน้า หอดทางโค้งคนไหนจะแนมเห็น ถนนสายสองสองสี่เด้อครับ ตำบลด่านเกวียน ไปหอดวัดแล้วก็สิทำพิธีบวช ครับประเพณีภาคอีสานแต่บ่บ่คือกันปานใดไอ้นี่มันอีสานโคราชครับ อีสานตอนบนตอนเหนือก็เฮ็ดแตกต่างกันไปเฮ้ยจังไหนไปเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ในวัดครับ อันนี้เป็นขบวนแห่ออกจากบ้าน บ้านงาน แต่งกองบวชสมัยตะกี้เพิ่นว่าแต่งกองบวช อยู่ถนนสายสองสองสี่ โชคชัยเดชอุดม เบิ่งเบิ่งเบิ่งถนนไปเรื่อยๆเบิ่ง ความเป็นอยู่ไปเรื่อยๆครับ
นางเอ็มนี่ก็จะ